วันนี้ก็มาแก้ไขปัญหาให้ FC นะครับผม ที่ได้ถามมาว่า นกกรงหัวจุกเขาเลี้ยงแล้วนะครับผมก็สู้ช้าร้องช้า แล้วก็ยังแหยังอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็มาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับผมและสำหรับใครที่เพิ่งเอานกกรงหัวจุกมาชำมาเลี้ยงนะครับผมที่ เริ่มหมดความท้อแท้แล้วนะครับผมว่าทำไมเลี้ยงนกกรงหัวจุกตัวหนึ่งทำไมพี่มัน กว่าจะสู้ทำไมมันนานจังนะกว่าจะ ไปแข่งได้กว่าจะ หิ้วไปบ้านเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะผมก็มาสรุปให้ฟังทั้งหมดใน คลิปนี้นะครับผมพร้อมแก้ไขปัญหาไปให้ด้วยนะครับผมก็ ลองมาฟังนะพร้อมแนะนำวิตามิน ตัวที่มันเด็ดนะครับผมที่ให้นกกรงหัวจุกกินแล้ว มันคึกมันดิกมันร้องมันสู้ไวนะครับผมก่อนอื่นนะผมก็ขออธิบายก่อนนะครับผมว่านกกรงหัวจุกถ้าเราเลี้ยงอย่างเดียวนะ กินอาหารกินกล้วยกินน้ำมันต้องรออายุมันต้องรอเวลา แล้วมันก็นานนะครับผมแต่เรามีวิธีในการเร่งนะ ไหนๆก็มาแก้ไขปัญหาให้แล้วนะครับผมก็พร้อมบอกวิธีบอกสูตรบอก เคล็ดลับทั้งหมดที่มีนะครับผมที่ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณคนที่ตั้งคำถามมาให้ได้ผมได้ทำคลิปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผม การที่ว่านกกรงหัวจุกเราเลี้ยงใส่แต่น้ำใส่แต่อาหารใส่แต่กล้วยนะใส่แต่ ของปกตินะครับผมนกมันสู้นั่นแหละนะครับผมแต่มันต้องรอเวลามันต้องใช้เวลา นานนะครับผมมันต้องรอขุนนกมันต้องรออะไรหลายๆอย่างนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงให้ดีนะบวกกับอาหารเสริมนะถ้าถามว่าแพงไหมมันก็แพงนะครับผมแต่ละตัวนะครับผม แต่ละตัวที่ผมเอามานะครับผมมันก็ ขวดหนึ่ง200-300นะครับผม แต่ว่ามันถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะมันจะร่นระยะเวลาให้สั้นลงนะครับผมให้นกกรงหัวจุกมันสู้เร็วขึ้นนอกจากที่เราจะเลือกสายนกกรงหัวจุกมาเลี้ยวนะครับผมสาย เราเลือกมาเลี้ยวถิ่นนั้นๆ นู่นนี่นั่นนะครับผมเพราะว่าเราเลือกพวกนี้มาเลี้ยวนะครับผม สิ่งต่อมามันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยง น้ำเลี้ยงนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเลี้ยงนอกเหนือจาก มีอาหารเลี้ยวมีน้ำเลี้ยวมีกล้วยเลี้ยวใช่ไหม เราก็มาเติมนะ ถ้าน้องบอกว่าอยากให้นกสู้ไวให้นกคึกไวนะครับผมก็มาฟังในคลิปนี้นะ ผมอยากให้มีนอกเหนือจากนี้ก็คือเจ้า2ตัวนะวันนี้ผมเอามาฝากเป็นวิตามิน2ตัวนะครับผมที่เคยให้ไปแล้วนะแต่เมื่อมาแก้ไขปัญหาผมก็จะจับ จุดนะครับผมวิตามินผมให้ไปเป็น 10-20 ตัวนะครับผมแต่ว่า ผมว่า2ตัวนี้มันแค่ได้กว่าเพื่อนอยู่นะมันก็ มีระดับสักระดับหนึ่งนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าจากการที่ผมทดลองแล้ว นกมันคึกจริงนะนกมันสู้จริงนะครับผมก็เลยเอามาฝากนะ อีกตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆจะลืมกันหรือยังนะเป็นวิตามินไก่ชนที่เขียนว่า ลำปั๊มนะครับผมหน้าขวดเขียนว่าลำปั๊มนะ ผมเคยเอามาให้ดูไปแล้วนะ ในสวนผมแมงลูมมันจะ เยอะสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวต้องหาไม้ตียุงมาไว้เนี่ยนะ แมงลมเยอะจริงๆนะครับผม มาฟังกันต่อนะครับผมวันนี้ก็ ที่ได้แก้ไปให้แล้วเมื่อกี้เบื้องต้นใช่ไหมที่บอกว่าเจ้าลำปั๊มนะครับผมเราหยดใส่แก้วน้ำ 2-3 หยดนะครับผม แล้วก็ให้กินวันนั้นทั้งวันนะครับผมแล้วก็ซักก่อนค่ำเราค่อยไปคว่ำ คว่ำเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านะครับผม แล้วก็เจ้าลำปั๊มตัวนี้นะที่ผมบอกว่ามันดีนะครับผมมันเป็นวิตามินของไก่ชนนะครับผม แต่เอามาให้นกกรงหัวจุกกินแล้วไม่รู้ทำไมมันคึกชิบหายมันคึกจริงๆคึกสุดๆนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าคึกมากๆFC ท่านนี้เขาก็ได้เริ่มยังไงอะเริ่มท้อเทนะครับผมก็ทักมาปรึกษาผมว่านกเขาเลี้ยงมาบางทีก็บางตัวก็เป็นปีก็เลยยังไม่สู้นะครับผมก็อธิบายเหตุผลให้ฟังนะครับผมการที่คนอยากได้นกสู้เลยมันจะต้องลงทุนเงินลงทุนตังที่เยอะนะครับผมเราไม่มีนะลงทุนน้อยๆแล้วจะได้นกฟุกมาถ้าไม่ใช่เป็นทีมงานกันไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่ได้เป็นอะไรกันนะเทพจะเอานกที่ว่ามันเล่นราวเลยมาเลยยากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องทำไปทีละนิดทำไปทีละหน่อยนะครับผมความพยายามของเราวันหนึ่งเดี๋ยวเมื่อนกมันสู้นะครับผมมันจะเล่นยาวให้เราได้นะครับผม เราเลือกสายเลือกนู่นเลือกนี่เลือกนั่นมาหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เอามาฝาก FC ในช่องนะครับผม พอร้อยเจ้าตัวลำปั๊มไปนกจะคึกมากกว่าปกติพิเศษนะนี่เป็นวิตามินนอกเหนือจาก การให้น้ำให้กล้วยให้อาหารเลี้ยวนะครับผม มาฟังกันต่อนะครับผมเจ้าตัวที่สองที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยนะครับผมเป็นวิตามินเป็นแคลเซียมนะครับผมเขาเรียกว่าเจ้าตัวบัดดี้โปรนะ เพื่อนๆเอามาตักละลายใส่น้ำนะครับผม นกมันสู้จริงๆเลยเอามาฝากนะไหนๆก็ FC อยากให้ผมแก้ไขปัญหาให้แล้วนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่ามันมีราคามันแพงมันไม่ถูกนะผมบอกเลยว่ามันไม่ถูกนะตัวหนึ่ง250 260 270มันตัวหนึ่งเกือบ300 2ตัวเพื่อนๆโดนไปเกือบ500-600เพื่อนๆคิดดู ผมก็เข้าใจนะครับผมแต่ว่ามันดีกว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกให้แต่น้ำกับอาหารนะครับผม บอกเลยว่ามันจริงนะครับผมขั้นแรกที่เพื่อนๆจะต้องปราบนกใหม่เลยนะก็คือทำให้นกนิ่ง มันยากมากนะครับผมเรารู้นะว่านกมันร้องแต่ว่ามันยากในการปราบใจนิ่งนะครับผมแต่หลากหลายคนเขาทำได้ คลิปนี้ก็ได้แก้ไขปัญหาให้แล้วนะครับผมเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมลองเอาวิธีพวกนี้ไปลองทำตามกันดูนะครับผมนกจะให้สู้ดีคึกดีจำไว้นะครับผมเราต้องเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ สมบูรณ์แล้วมาบินกรงบินนะแต่บางคนเอานกดิ้นนกแห่ไปบินกรงบินแล้วนะครับผมมันจะบินยากนะครับผมเพื่อนๆจะต้อง ไปปราบให้มันนิ่งก่อนนะไม่ว่าจะแขวนต่ำหน้าอกล้วงมือในถาดในกรงบ่อยๆเปลี่ยนกล้วยเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำบ่อยๆล้วงพยายามล้วงให้เยอะๆนะครับผมวันหนึ่งนกมันจะจำได้ว่า นี่เจ้าของนะครับผมวันหนึ่งสัก 2-3 ครั้งนะเราทำ ยิ่งทำมากนกจะยิ่งคุ้นไวนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทำนะครับผมนกมันก็จะเหอยู่อย่างนั้นนะ วันนี้ก็เอาเทคนิค อีกเทคนิคนะที่ได้ผลทำให้นกคุ้นไวที่สุดแต่ไม่นะครับผมเป็นวิธีที่ได้ผลแต่ว่าเราจะสงสารนกนะครับผม ก็คือวิธีอดอาหารนะได้ผลที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าผมทดลองจากนกดิ้นบินกรงแตกนะครับผมจนดูดบนมือกินอาหารในมือนะครับผมถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ ตั้งแต่มา วันแรกนะครับผมคือบินกรงแตกคือบินเป็นอาทิตย์นะบินกรงแตก ผมทำอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับผมจนกลับมายืนบนมือดูดกินบนอาหารบนมือนะครับผมเข้ามาหาอะไรเองแบบนี้เลยนะครับผม นั่นก็คือวิธีอดอาหารนะพูดง่ายๆผมให้อดตั้งแต่เช้านะครับผมจนถึง เกือบค่ำนะครับผมแล้วก็ให้อาหารนิดนึงมันก็ยังไม่กินนะ พอทำแบบมันวันที่2นะครับผม2-3โดนเลยนะครับผม สรุปมากินอาหารในมือตลอดเลยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ น่าสงสารแต่ว่ามันได้ผลที่สุดนะครับผม ผมก็เอามาฝากให้ FC ในช่องนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ด้านล่างด้วยนะครับผมกดติดตามไว้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ